้าไ่กินลาบไก่สับนะคะนี่นะคะเต็มๆนะคะโอ้โหน่ากินไหมล่ะคะลาบไก่สับนะคะมีทั้งเนื้อมีทั้งตื้นนะคะรวมอยู่ในนี้เลยแซ่บแซ่บลายเลยจ้าที่เห็นนี่นะคะนี่นะคะแคบหมูนะคะกินต้มตําและเริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะคิดเป็นยาวนะคะขอทุก มากินข้าวนะคะผัดหัวมันหมูสับอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บไข่ด้านไวนี่ไข่ดาวทอดๆทอดอร่อยเลยอร่อยเลยนะคะมีหูเป็นเห็นไหมคะอร่อยมากๆเลยนะจ๊ามากินกันได้เลยจ๊าสวัสดีค่ะมากินส้มตำโคราชนะคะกับน้ำน้ำตกข่หมูนะคะข่หมูย่างนะคะอนี้แซ่บเลยนะคะอยู่ใกล้ๆหน่อยเนาะอันนี้เราขอใช้ช้อนนะคะ เขากำลังจิบมืออยู่นะคะทำกินกันได้เลยนะคะนี่อร่อยนะคะขนมจีนอยู่ในนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะคุกรวมกันเลยนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะมีผักด้วยนะนี่แซ่นะคะชอบกินมะเขือเทศนะคะนี่ค่ะอร่อยนะคะข้อหมูข้อหมูย่าน,นี่นะคะจะกินข้อหมูย่านซึ่งนี่ก็ได้นะคะนี่นะคะ ิด,ดีกันเลยจ้ะโคลลาตค่ะโคลาตข้ากมุงนะคะหลับไม่มีค่ะ สั่งบอกไม่เอาเผ็ดไม่เผ็ดแล้วเราก็กินได้สบายสบายนะคะนี่ค่ะกินแบบใช้มือนะคะอ,อออนุยาตนะคะช้อนบ้างมือบ้างรวมกันค่ะนี่ค่ะขอ้อหมูย่างนะคะ กินมาด้วยกันเลยนะคะนี่คะ่ะอร่อยอร่อยนะคะเก็นด้วยกันค่ะ เป็นผักผลพากับมีแค่สองอย่างนะคะนี่นะคะเอามูไปไหนล่ะมีหมูอยู่นี่ผักบุ้ง เปิดข่าวผัดตัง,งเลยใช้มือไม่บิดได้เยอะเนาะได้เยอะเลยแหละโค้กลาแตงกวาด้วยนะคะ ไม่เอาเผ็ดค่ะยังไม่เผ็ดแล้วเรากินได้ง่ายอืมพอหมูกูย่างคิดน้ำนะคะมีช้อนกลางตัก อเสียงดังเลยนะคะก็เปิดข่าวกัน,นะคะ่ะ ใช้มือปูค่ะกินแต่ผักดเด้แยะนี่คะ่ะอร่อยนะคะนี่ซัดซัซาอร่อยด้วยกันนะคะแซ่บลงตัว ผักจริงๆแไปหน่อยนะอร่อยกินให้หมดผักนี่แหละคะ่ะนี่นะคะหมดผักไปเลยนะไม่หมดผักก็แม่ร่อยใช่ไหมจะเอาคอหมูย่างเอา,อาเอานื้อหมูหยิบมาก็มีน,ะนะคะ่ะนี่ กนินหมืออีเยอะเลยขนมจีนซื้อมาใหม่ๆนะคะหนมจีน,นอร่อยมากกินกับผักกินผักเยอกก็ดีนะคะ กินผักไปก่อนแล้วตามด้วยขนมจีนตามด้วยขนมจีน โทษนะคะนะักบางครั้งคนเรามันนั่งมันปวดหลังใช่ไหมคะเลยต้องแบบนั่งใครเป็นไรเกรยียรกระดูกจะหายช้ามากนะคะ อร่อยไม่เ,มเมมมมผ็ดผิดสามเม็ดเลยผักชีมันแย่ใหญ่ไม่ใช่ตาตอนแรกคือว่าใบต้องโอ๋ไม่ใช่เป็นผักขี ขนมเอ่อส้มตำขนมจีเลยกินได้ตลอดเวลานะคะไม่เบื่อกินได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่เบื่อ ป่าวก็ชอบกินผักบุ้งนะคะแล้วก็เหลือผักบุ้งไปให้น้องเป่ากินแม่ที่กินผักบุ้งเียงว่าลมดังหน่อยนะคะพั่วไปเลยใส่ก็ไปหน่อยขนมชีนแต่พยายามกินให้หมด ออหมยาวเลยค่ะคลิปก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอจบคลิปนะคะคลิปมันยาวจริงนะคะบุญรักษาพาคุ้มครองสาธุค่ะป๊า,าจ่าป้าลนะคะมากินต่อเลยนี่เปียกก็หมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะมากินน้ำตกข้อมูย่างกันเดยนะคะนี่เห็นไหมคะชิ้นใหญ่ๆนะคะข้อมูย่างนะเนี่ย นะคะน้ำตกคอหมูย่างนะคะแซ่บอร่อยนะคะทุกคนเลยะคะ่ะใส่แบบแบบแซ่บๆไปเลยนะคะอร่อยอร่อยมาด้วยกันนะคะมาชิมกันได้เลยจ้าสวัสดีค่ะมากินขนุนกันนะคะขนุนฝรั่งนะคะฝรั่งนี่มันแช่ทุเรียนมานานนะคะแต่ว่าเนื้อข้างในนะคะมันก็อร่อยอย,ยังนิ่มอยู่นะคะอันนี้นะคะนี่ก็เป็นนี่นี่เลยนะคะน้าจิ้มเราใส่น้าจิ้มตาลทรายนะคะพริกเกลือนะคะนี่นะคะ กินฝรั่งไปนะคะกินกับขนมด้วยอาหารเผลไม้ให้เอาค่ะอาหารผลผลไม้กินง,ง่ายอืมเนื้อหนานะคะขนมนเนี่ย คุกฝรั่งคุกตรงนี้เลยอ,อันไทยพริกเกลืออันไทยพริกป่นค่ะไม่จิ้มหรอกนะคะ หวานขนุมหวานค่ะจิ้มแกล้งหลังค่ะอืม ลองกินซึมกับพริกเกลือแล้วอร่อยไหมพักหลังแช่ตู้เย็นนะคะนานหน่อยนะคะผิวเลยนั่นค่ะผิวมันจะเป็นขุ่นๆหน่อยแต่ก็คนะือยอาอ่ะไม่เสือเนื้อยังแจ๋วอยู่ไ็นที่เปือ จิ้มไปซะแล้วอืมเนื้นอหนามากเลยนืเหี้อมันหนาแต่อร่อย สลัดด้วยนะคะจินข้าวเาสรกับจินนี่เลยอืมก็ปนปคลิปด้านนะคะคลิปไม่อวาก,ก็ขอจบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะคะขอช่ำผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนปลอดภยัยแถวคาจาับย,ย,ยันตกอะไทั้งปวงบูรักษาพักคุ่งคอง สาธุนะครับ๊บ่บ้าจ้า